สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้จะพาไปเก็บผักหลังบ้านจ้ะ เขาบอกพรุ่งนี้พายุจะเข้าฝนจะตกกันเลยลุงป๊อปแกให้ไปเก็บไอ้ถั่วที่แกปลูกอะจ้ะแกบอกมันจะแก่หมดแล้วให้ไปเก็บเดี๋ยวจะไปเก็บกับลูกสาวจ้ะตะกร้าคนละอันเบนมาตามแม่มาไปเก็บผักเก็บผัก คนตะกร้าคนละใบเลยลูกช่วยกันเก็บแล้วฝนมันจะตก วันนี้อาจจะยังไม่ตกนะจ้ะฝนน่าจะตกวันพรุ่งนี้แหละ เมื่อเช้านี่ออกมารอบหนึ่งแล้วมันยังเปียก อยู่เลยจ้ะก็เลย รอจนบ่ายแล้วนี่ถึงออกมาให้ดินมันแห้งเบนมาดูเห็ดเห็ดอะไรนี่ไม่เห็นเห็ด มาถ่ายเห็ดลูก อุ้ยที่บ้านมีเห็ดด้วยเบน เห็ดกินได้บ่เนาะเห็ดไตเบื่อบ่นี่งามงามเห็ดอะไรเนี่ยเบน อู้ยังอวบยังอวเลย เขาเรียกเห็ดอะไรพี่น้อง อู้ดูตรงนี้ก็มีเบนเห็ดขาลูกเรน นี่จากตรงนี้ก็มีอันนี้รอยอะไรมันกินกระรอกกระต่ายมันกินเห็นไหมนี่ นะรอยมันกินแสดงว่าเป็นเห็ดกินได้ไอ้พวกนี้กินเนี่ย คงไม่ใช่เห็ดไตเบื่อหรอกเนาะ เหมือนเห็ดไอ้นั่นเลย เห็ดโคน <laughs> เห็ดโคนหรือเห็ดอะไรบ้านเราอะสวยเนาะ แต่ โยนทิ้งไม่เห็นมันงอกทุกปีแหละ ไปเก็บผักกันลูก จะมาดูถั่วลุงป๊อปจ้ะ แกบอกจะเก็บได้แล้วเหมือนมันจะแก่หมดแล้วจ้ะมันจะไม่มียอดดอกใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะไม่เห็นมันแบบเหมือนจะสุดแล้วอะ นี่จ้ะมันก็ไม่ค่อยดกเท่าไรหรอก แต่มันยอดจะด้วนด้วยต้องมาเก็บจ้ะจะแก่หมดแล้วดิตรงนี้แก่ จ้ะตรงนี้แก่หมดละเห็นไหม ดอกเหลืองๆนะสตรอเบอรี่รุ่นใหม่เริ่มออกอีกแล้วเห็นไหมดอกเต็มเลย ข้างในนู้นก็ดอกสตรอเบอรี่จมป่าอยู่เห็นปะ ดูผักดูจ้ะพริกเพิก พริกอันนี้กระดกเด้นี่ มีซื้อพันธุ์เข้ามาต้นหนึ่ง จะเห็นไหมฮะ ไม่เห็นโอ้ยลูกสาวได้สตรอเบอรี่ไม่มีเห็นไม่เห็นอยู่สองสามลูกแล้วเมื่อเช้าเนี่ยแม่มารอบหนึ่งละ แต่ลูกใหญ่มากเลย สตรอเบอรี่ เห็นได้ก็เก็บลูก ไปแบกหา ตรงนู้นก็มีอีกลูกหนึ่งไม่เห็นเมื่อเช้าไม่ออกมา เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว ตรงนั้นแหละ
อุ้ยสีแดงสดมากเลย
เออ สีสวยเนาะลูกใหญ่มากเลย แล้วนี่จ้าจะโชว์พริกหยวก อย่างดก <laughs> มันจะเห็นไหมพริกหยวกที่ปลูก น่ะ มันมีลูกเต็มเลย ทั้งยาวมาก ตอนแรกคิดว่าเป็นพริกหยวกลูกเล็กๆลูกยาวมากเลยจ้ะ ไปวันนี้จะมาเก็บถั่วก็เก็บ จ้ะแล้ววันนี้น่าจะต้องตัดไอ้แขนงบรอกโคลีเลยจ้ะเห็นไหม มันมีแขนงอย่างนี้เลยจ้ะตัดลวกกินน้ำพริกกินอร่อยผัดก็อร่อยนะจ้ะ คืออันใหญ่มันนี่น้อยตัดไปแล้วเด้อนี่พี่น้อง อันนี้ที่มันแตกแขนงเนี่ย อันใหญ่มันจะเป็นอย่างนั้นต้นเดียวแหละแล้วก็ตัดมันก็แตกแขนงมาให้ตัดอีก ตัดแล้วตัดอีกน้อยจะชอบทำไว้อย่างนี้เลยจ้ะ ต้องปลูกเยอะหรอก กินคนเดียวลวกจิ้มน้ำพริก เอาเก็บถั่วเก็บถั่วลูกเอาตะกร้า เบสแล้วหนูรู้หรือเปล่าไอ้ถั่วนี้เขาเก็บฝักประมาณไหน
เก็บไม่เป็น
เนาะลูกสาวก็เก็บไม่เป็น ลุงป๊อปบอกให้เก็บอันที่มันเต่งๆอย่างเงี้ยเนี่ยประมาณนี้เก็บได้นี่ที่มันเป็นกลมๆแบบนี้ลูก เบนทางนี้ นี่ลุงป๊อปบอกให้เก็บไอ้ลูกประมาณนี้ลูกมันเต่ง เพราะว่าถั่วอันนี้เขาจะกินเม็ดในมันจะมีสองแบบแกบอกเขาจะกินแบบทั้งฝักแล้วก็เม็ดใน
อืมเด็ดยังไงอะ
เอากรรไกรตัดดิไม่เอากรรไกรมาอยู่ในตะกร้านู้น ใช้กรรไกรตัดเอาลูก วางตะกร้าลง แล้วก็ใช้กรรไกรตัดเอออย่างนั้นแหละ ถนอมถนอมมันหน่อย เอออย่างนั้นเลยลูก จะสวนผักรกมากเลยช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาทำความสะอาดมันเห็นมาตรงทางเดินหญ้าขึ้นเต็ม หนูดูออกใช่ไหมลูกไอ้ที่มันเป็นฝักแบบกลมๆแล้วอ่ะเขากินเม็ดในมัน จับเบาๆมือนะลูกอย่าให้มันช้ำ แล้วนี่จ้ะมะเขือเทศ อันนี้มะเขือเทศเชอรี่ดก ดกอยู่จ้ะ เป็นพุ่มเป็นพวงเลย นี่จ้ะตรงนี้เป็นพวงเลย เดี๋ยวปีหน้าต้องปลูกใหม่ปลูกเยอะๆกว่านี้ปีนี้เพิ่งหัดปลูกครั้งแรกอะจ้ะมันก็เลย ไม่รู้ว่าจะปลูกยังไงจริงๆปลูกถี่ๆกว่านี้ก็ได้ต้นนี้ เป็นยังไงกันเนาะทางเมืองไทยได้ข่าวว่าช่วงนี้บ้านเราแย่มากเลยเอาตัด แย่มากเลยใช่ไหมพี่น้อง ก็ ทำยังไงได้เนาะพี่น้อง <laughs> เห็นข่าวก็โอ้ลำบากใจแทนเหลือเกินเมืองไทยเราไหนจะ โรงงานโฟมระเบิดไหนจะ โควิดระบาดไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะทำยังไงกันนะพี่น้อง เดี๋ยวจะกี่ฟักเนาะไอ้ทวงคุณป๊อบเนี่ย นี่ทางอเมริกาเขาดีเราได้พี่น้องเขาไม่ต้องลำบากเหมือนทางบ้านเราเท่าไหร่เลยนี่โควิดเขาก็เปิด เขาเดี๋ยวนี้โควิดทางอเมริกาเขาไม่มีการป้องกันอะไรเลยจ้ะเขาภาวะปกตินั่นแหละ ผู้คนก็ออกไปทำงานทำการกันเหมือนเดิม ไม่ต้องมาอยู่บ้านเหมือนแต่ก่อนแล้วไอ้เบนดูดีๆมันบางใบอยู่ลูกมันเขียวเหมือนกันนี่ สาวบอกเก็บไม่หมดได้ไม่ไล่เก็บตามอีก จะห่วงเล่นอะไรเนี่ยไปมองหาอะไรนอนนู่นๆไอ้เก็บผักไปเดินเล่นอยู่นะเห็นไหม นี่แหละ คอยจะเอางานเอาการเด้นี่ลูกสาว โอ้บางอันก็ฟักไม่ค่อยงามกระดอดกระเด็ดไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรหรอกพี่น้อง ปลูกตามธรรมชาติ ไม่เคยปลูกด้วยเพิ่งจะปลูกครั้งแรกในชีวิตนี่แหละไอ้ถั่วลันเตาเนี่ย เขาบอกยอดมันอร่อยเลยถั่วลันเตาน่ะเบน แม่ไม่ได้เก็บกิน ตรงนี้ก็มี ห่อนหลาย ยังรอดเลยเบน นี่มีอะไรก็เก็บได้จ้ะพี่น้อง อยู่ในบ้านเหมือนหนาวออกมาข้างนอกยังร้อนเลยเบน แม่ก็ใส่เสื้อกันหนาวมาอยู่ในบ้านอย่างก็มันหนาวหนาว ไม่ได้หนาวสักหน่อยเลย มาแม่จะแกะถั่วข้างในเม็ดถั่วลันเตาให้ดูเป็นไง เดี๋ยวแกะฟักงามๆนี่ฟักแนวงามมาพี่น้องมาดูเม็ดถั่วลันเตาไอ้ที่ปลูกมันเป็นไงข้างในงามไหมดูกะ นี่เห็นไหมงามเนาะ แกะอันงามให้ดูด้วยเลยพี่น้อง <laughs> ไออันไม่ค่อยเต็มก็มี นะอย่างงามเลย ไม่กินไม่กิน เดี๋ยวเก็บให้เสร็จก่อนแดดร้อนมากเลย แต่เก็บอันกลมๆลูกมันถึงจะแก่ใช่ไหมกลมมันยังไม่แก่ ต้องไปไล่เก็บไปเรื่อยๆปลูกแล้ว ต้นนี้มันจะตายเลยนี่เป็นสองต้นเลยอ่ะมันจะตายเลยอ่ะ ตาดีๆมองเห็นไหมลูก เหมือนจะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอก วิเบนตรงนี้ มันหน่วยไม่ได้ จากแถวนี้มันหน่วยไม่ได้มันโดนผักอื่นถม นี่แขนงบรอกโคลีที่ตัดแล้วได้กินตลอด มันจะมีดอกให้มาใหม่อีก อันนี้มันกี้สวยก็ไม่ได้โอ้ยตรงนี้จะแก่หมดนี่ ไม่ได้มาตัดหลายวันไม่ได้มาดูเลยเลยจ้ะฝนมันตก จากแขนงของมันที่เก็บไว้มันก็จะได้กินประมาณนี้แหละจ้ะ ลวกกินน้ำพริกเอาไปผัดก็ได้ โอ้ยอันนี้ยอดใหญ่แต่แก่เบน เห็นไหม จะยอดใหญ่อันนี้แก่ไปหน่อยละ นี่จะได้บรอกโคลีแบบนี้ชอบไปลวกจิ้มน้ำพริกมากกว่าผัดน้ำมันมั่งก็อร่อยเดี๋ยวแม่จะไปเก็บพริกหน่อยเป็นมาถ่ายตรงนี้หน่อยดิ จะพริก โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เบนเห็นผักบุ้งที่แม่เอามาชำไว้ไหม <laughs> นี่ผักบุ้งที่เอามาชำกำลังแตกยอดใหม่เพียบนะมาเด็ดมาวันก่อนก่อนฝนจะตก แอบซุ่มปลูกไว้ จ้ะจะลองเก็บพริกไปทำพริกแจ่วดู สัก 2-3 อัน นี่จ้ะพริกหยวกงามไหม ลูกใหญ่มาก ตรงนู้นก็มีอยู่หลายลูกอยู่3 ลูก 4-5 ลูก จ้ะอันนี้อีกเห็นไหม มันหน่วยมันตั้งแต่ตรงต้นเลยตรงโคนเลย ต้นนี้มันจะดกไปหรือเปล่า ตัดเอาออกบ้างอ่ะ ไปแค่นี้ก็พอแล้วไปตำพริกแจ่ว จ้ะผักในสวนก็ให้ได้เก็บกินเรื่อยๆเลยจ้ะ ปลูกนิดปลูกหน่อยพอจะได้กินชอบพริกอีกจ้ะลูกใหญ่มาก นี่ไปตำน้ำพริกแจ่วมันจะไม่เผ็ดดีเนาะ ดูถั่วลุงป๊อปได้แค่นี้เลยจ้ะเก็บ2 รุ่นแล้วอีรุ่นแรกลุงป๊อปแกมาเก็บไปเอง อีนี่รุ่นที่2ไปเก็บของเพื่อเข้าบ้าน เดี๋ยวแม่ก็จะไปทำงานแล้ววันนี้ลูกสาวก็จะออกรถใหม่จ้ะพี่น้องเขา ไปดูมาเมื่อวานก่อนดูในออนไลน์2 ที่ 3 ที่แล้วจ้ะก็มีที่ใกล้ๆถูกใจเขาก็เลยจะไปออกลุงป๊อปจะพาไปออกพอมีขับไปมหาลัยตอนไปเรียนมหาลัยนะจ๊ะเพราะว่ามีรถก็ไปเรียนลำบากก็เลยต้องซื้อให้ลูกสาวอีกคันนึง ก็
หนูออกเอง
หนูออกเอง <laughs> ลูกสาวบอกหนูออกเอง ก็เขาก็ออกเองเลยจ้ะเพราะว่าแค่ช่วยเงินดาวแม่ก็ช่วยเงินดาวตั้งเยอะดาวให้ตั้งเยอะกับครึ่งเนาะ อ้าวแม่ก็ช่วยเงินดาวหนูนะลูกจะให้ออกให้หมดได้ไงที่อเมริกาหนูก็รู้อยู่ว่าเด็กๆพอจบม.6 เขาก็ช่วยพึ่งพาตัวเองแล้วเขาไม่ใช่พึ่งพ่อแม่เหมือนบ้านเราแล้วลูก ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองก็ช่วยได้เท่าที่ช่วย ช่วยเงินดาวเขามั่งอะไรมั่งอะจ้ะ แล้วตอนบ่ายหนูไปเอารถแม่ก็ไม่ได้ไปด้วยแม่ต้องไปทำงาน เพราะว่าต้องรอลุงป๊อปกลับจากทำงานถึงจะไปเอารถได้พอลุงป๊อปก็จะทำงานน้อยก็ไปทำงานเนี่ยมันไม่ได้อยู่ด้วยกันเลยไม่ค่อยได้ทำวิดีโอ ถ้าอยู่ด้วยกันก็ดีเนาะแม่จะได้ไปทำ ไปเอารถด้วยเลยไม่ได้ทำวิดีโอรถ แล้วถ้าไม่ได้ถ่ายก็รอคลิปหน้าแล้วกันเราคลิปนี้ก็ลากันแค่นี้เลยจ้ะพี่น้องหวัดดีจ้าโชคดีจ้าแล้วหนูหวัดดียัง
สวัสดีค่ะ
<laughs> ไม่ถ่าย <laughs> ไหน แล้วหนูหวัดดียังหวัดดีค่ะมันหน้ามันจะเต็ม
สวัสดีค่ะ